Mind&Nat
ว้าวชายเกิลฉันชอบหอคอยนี้มากเลยมันเป็นหออะไรเหรอ
มันเป็นไว้ที่รับสัญญาณนะบันนี่ รับสัญญาณวิทยุรับสัญญาณดาวเทียมอะไรงี้น่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วสัญญาณมือถือได้เปล่า
รับสัญญาณมือถือก็ได้
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลสองโลสามโลเดี๋ยวบัดนี้ขอแป๊บหนึ่งนะ ยาย เกือบไปแล้วเกือบล่วง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนะบัดนี้ขอจูนสัญญาณแป๊บหนึ่งฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยไม่ค่อยได้ยินเลยให้ชายเกิล
ฮัลโหลฮัลโหลฉันก็ได้ยินชัด
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บฮัลโหลฮัลโหลเซ็ตหยอดสุดต่อซูพอซีมอสองห่อใส่ไข่
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะเขาจ้องจะเล่นคุณ
เอ๋
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยเอ้ยลงมาก็ได้ ให้ตายแต่ใช้ก็ฉันว่ามันน่าจะเสียนะสัญญาณมาไหมตรงเนี้ยสัญญาณคงที่เปล่า
ฉันก็เห็นว่ามันก็คงที่นะดูสิเป็นเส้นตรงเลยน่ะ
อืมฉันว่าเราต้องไปช่วยกันเซตข้างบนแล้วนะชายเกิลมาตามมาช่วยขยับจานดาวเทียมตรงนี้หน่อย
โอเคได้เลยได้เลย
เราต้องเซตให้ได้สัญญาณที่ดีเดี๋ยวบัดนี้ขอปีนขึ้นไปแป๊บหนึ่งเราต้องไปเซตให้ดีเซตนอสุดยอดซีพอสองหอใส่ไข่
เอ๊ะมันคือเซตอะไรน่ะ
เซตหยอดเซตหยอดสุดยอดซีพอสองหอใส่ไข่ โอเคโอเค
แล้วให้ฉัน
บัดนี้จะขยับตรงนี้นะ
แล้วให้ฉันก็ช่วยดูยังไงบ้างน่ะ
แล้วก็รับสัญญาณตรงนั้นดูซิสัญญาณตรงนั้นโอเคไหมหืม
เราฉันก็กำลังพยายามฟังนะแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยฉันก็ว่ามันน่าจะไม่ดีนะ
มันต้องดังจี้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 แต่บางทีขยับอยู่มันดังจี้จี้ไหม
เอก็ไม่จี๊ดนะ เอ
เอ้ยแปลกจัง เริ่มได้ยินเสียงยังไซเคิลได้ยินเสียงหรือยัง
นี่ ก็ยังนะบันนี่
นี่แปลกมากเลยไซเคิล
เอ๊ะมันซึบเข้ามานิดนึงน่ะ
ได้ยินยังได้ยินยัง
โอ้ยเริ่มได้ยินแล้วสัญญาณมาแล้วสัญญาณมาแล้ว
โอ้สัญญาณน่าจะมาแรงสัญญาณมาแรงแล้วโอเคโอเคโอเคสัญญาณน่าจะมาแรงแล้วไซเคิล
ใช่ใช่ใช่ โอ้บันนี่ฉันว่ามันโอเคแล้ว
ว้ายลวงอะไรเนี่ยว้ายตัวอะไรเนี่ยโอ้ตัว
โอ้โอ้โดนเสาทับด้วย
โอ้ย เออไชเคิลฉันว่ามันไม่น่าใช่สัญญาณนะมันคือเสียงเพลงของเจ้าตัวอะไรนั่นน่ะ
เจ้า Seek เหรอ โอ้บันนี่
โอ้ตายแล้วบ้านยังไม่ได้ทำอะไรเลย
บ้านยังไม่ทันได้อยู่เลยเสาสัญญาณก็เพิ่งดูเมื่อตะกี้พังไปซะและฉันโดนเสาทับด้วยนะเมื่อตะกี้น่ะ
โอ้ตายแล้วชายเกิลชีวิตทำไมมันลำบากลำบนอย่างนี้นะ
โอ้นั่นนะสิบ้านยังพอจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราฉันว่าเราช่วยกันซ่อมนะชายเกิลมันก็น่าจะแบบพอไปได้นะ โอเคโอเคนี่ขึ้นบ้านได้แล้วเห็นปะ
โอ้บ้านก็ยัง
ว้ายลวง
โอ้หลวง
ในเมื่อบ้านแบบนี้ก็ช่วยกันซ่อมคนละไม้คนละมือก็น่าจะอยู่กันได้นะนี่นี่นี่วันนี้ขอซ่อมตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวฉันก็จะพยายามต่อ
โอเคชายเกิล เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคเอานิ้ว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 เดี๋ยวก็
เออโอเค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 
บันนี่จัดการเองอย่างเยี่ยมเยี่ยมนี่นี่นี่ โอเค
โอเคโอเค
เดิน
very good very good
ได้ไหม ได้ไหมไปได้ไหม
ได้แล้วนะฉันก็ว่าน่าจะพอดีเดี๋ยวฉันก็ลองเดินขึ้นไปดูนะถ้าเดินแล้วไม่หล่นก็ผ่านน่ะ
ตอนนี้ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะบันนี่ยังไม่ได้จังหวะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ฉันก็ช่วยจับไหมฉันก็มองเห็นชัดเจนยังไม่ได้ต้องขยับขึ้นมาอีก
ขอแป๊บ ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ปะ ขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะขึ้น
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
นี่ได้ไหม ข้างหน้า
หน้าอีกหน้าอีก
หน้าอีก
หน้าอีกนิด
หน้าอีกนิดอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โอ้มันเอียงน่ะ
ใช้เข้าเธอวุ่นวายจังเลยเนี่ย
โอ้นี่ได้เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
อย่างนี้ได้ไหม
ลงข้างล่างนิดนึงสุดท้ายนิดเดียวนิดเดียว
อย่างนี้ได้ไหม ข้าง นิดนึง
โอเคโอเคพอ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 ฉันว่าอ้าว
นิดนึง เอ๊ะอ้าวร่วงเฉยเอาใหม่ใหม่ใหม่เดี๋ยวตะปูไม่ดีอันนี้ได้ไหม
อ้าว ล็อกเลยตอนนี้ล็อกเลย
ล็อกเลยเอ๊ะอ้าวร่วงอีกแล้ว
อ้าว โอ้ตะปูมันไม่ค่อยดีนะ
มันน่าหงุดหงิดจริงๆเลยกาวก็ไม่แน่นแฮะได้ไหมเนี่ย
ล็อกเลย
ล็อกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยู่อีกแล้วล็อก
อ๋อมันก็พอได้นะโอ้ very good มาก
ไม่ได้คุดมากเลยนะนี่เสาสัญญาณไม่ต้องใช้เนี่ยทำเป็นที่กั้นเลยนี่โอเค
เฮ
กั้ นร่วงกันร่วงใช้ก็กันแล้วร่วง
โอ้โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่โอ้มันไม่ได้ช่วยกันร่วงเลยอะร่วงอยู่ดี
แต่ก็เธอโดนไม่เดินไม่ดีไงนี่นี่กันร่วงโอเค
เออ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บบันทึกการร่วงโอเค
ฉันก็จะเป็น QC ไปดูให้
ได้ไหมได้ไหม ทุกอย่างโอเคเนี่ยกันร่วงได้เห็นไหม เส้นหยอดสุดหยอดสีพอสองหอดใส่ไข่
ฮ่าฮ่าตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านได้แล้ว
เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คทุกคนเช็คเช็คฮัลโหลทดสอบทดสอบเรียกศูนย์เรียกศูนย์ได้ยินเปล่าสัญญาณไม่ค่อยดีแต่ใช้เกิล
โอ้ฉันว่านะสัญญาณ หรือว่าเราโดนดึงสัญญาณไปหมดน่ะ
นั่นน่ะสิชายเกิลสัญญาณไม่ค่อยดีหรือหัวใจเธอมีปัญหา
โอ้นั่นน่ะสินะโอ้ฉันเริ่มได้ยินเออ
โอ้สัญญาณเริ่มมาแล้วสัญญาณเริ่มมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ฟังดีๆเธอฟังให้ชัดๆเอ้ย
อู้ โย่อู้สัญญาณมาสัญญาณมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เรียกศูนย์เรียกศูนย์ได้ยินไหมเปลี่ยนไม่เคยได้ยินแฮ่
วอนหนึ่งเปลี่ยนวอนสองเปลี่ยน
ชายเกิลฉันว่าลองปรับไปดูที่กล้องวงจรปิดดูซิว่ามีอะไรแทรกสัญญาณเราหรือเปล่า
เอ้ยโอ้โอ้ฉันว่าฉันเห็นแล้วนะตัวแทรกสัญญาณมันอยู่บนหัวเราเลยนะ
เอ๋ไม่เห็นมีเลยใช้ก็เธอมั่วหรือเปล่านะ
โอ
ว้าย้
ยังไงล่ะฉันไม่ได้มัวนะ
ประเด็นคือฉันเพิ่งซ่อมบ้านไปนะเมื่อกี้ ว้าว
เป็นยังไงบ้างบันนี่ดูสิหลังนี้ฉันทำจากอิฐนะ
ว้าว โอ้โหแต่ว่าใช้ก็ประตูนี้มันเข้าออกได้สบายเลยเนี่ยประตูหน้าจะดูแข็งแรงแต่ประตูหลัง มันเดินเข้าได้เลยแฮะ
เฮ้ยเป็นประตูหลอกน่ะ
โอ้แต่เปิดไฟได้ทั่วบ้านเลยบันที่ชอบมากเลยโอ้ไฟสว่างแหวว
ถูกต้องบ้านหลังเนี้ยเป็นแบบว่าครบครันน่ะดูสิ
ว้าวอันนี้คือห้องเก็บของเนาะโอเค
ถูกต้อง อันนี้ถึงจะมีชั้นเดียวแต่ว่ามันแข็งแรงมากนะ
ว่าแต่ โอ้นี่ประตูทะลุกันยายเกิลอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนเราสามารถที่จะวางห้องนอนได้งั้น อืม
ยังไงเหรอ
บันนี่ว่า เตียงบันนี่อยู่ตรงนี้ละกัน โอเคถ้าเตียงชายเข้าอยู่ตรงนี้
โอเค
โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ปูที่นอนด้วย นี่ที่นอนชายเกิล อันนี้ที่นอนบันนี่อ้ายต้องเอาไว้บนเตียงสิจะไปอยู่ตรงนั้นทำไมล่ะ
อุ๊ยที่นอนติด โอ้
โอเค
ยึบยึบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาจัด
โอเคอย่างน้อยตอนนี้เรามีที่นอน
มีห้องน้ำ โอเคห้องน้ำก็โอเคเอ้ยอย่าขวางสิชายเกิลฉันเข้าไม่ได้เนี่ยไปดูห้องน้ำก่อนไป
เอ๊ะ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  เอ๊ะห้องน้ำใหญ่โอโถโอ่งอ่าง
อืมดีมากตรงนี้เราควรที่จะตั้ง โซฟาตรงนี้แล้วกันนะบันนี่ว่า โซฟาควรอยู่ตรงนี้เนาะตรงที่เป็นตู้
ถูกต้องเลยตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นน่ะ
ตรงไหน โอเคดีมากเลยแล้วทีวีตรงไหนดีแฮะ
ทีวีก็ต้องหันมาทางนี้เลยละกัน
โอเคบันนี่ว่าทีวีเครื่องนี้น่าจะได้อยู่โอเคหันไปทางไหนนอทางนี้ได้ไหม
ได้เลยตำแหน่งนี้แหละดีและฉันก็ว่านะน่าจะต้องมีโต๊ะอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้น่ะเป็นแบบ
โอ้ perfect ดีดีมาก มีโต๊ะด้วยเหรอชายเกิล
ใช่โต๊ะเล็กๆน่ะโต๊ะกาแฟอะไรอย่างงี้น่ะ
โต๊ะกาแฟเหรอ ตัวนี้ได้ปะ
โอ้โต๊ะนี้โอเคเลย perfect
โอเคในที่สุดบ้านเราก็เป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบ
เยี่ยมมากเลยแล้วก็มานั่งกินกาแฟตรงนี้ได้ เอ๊ะฉันก็ขยับนิดนึง
ใช่ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออกโอ้เย่ๆ ดีมากสวยงามในที่สุดบ้านก็เป็นบ้านอย่างที่เราต้องการตั้งใจไว้แล้ว
ฮ่า
โอเค
เยี่ยมมากเลยแล้วก็ฉันก็ได้ติดกล้องวงจรปิดไว้แล้วนะบันนี่
โอ้บันนี้ปวดอึบันนี้ปวดอึ ดีมากวันที่เขาไปอึก่อนวันนี้ไม่ไหวแล้วเอ้ย ให้ตายเถอะชายเกิลวันนี้กินส้มตำมาท้องเสียตั้งแต่เช้าเลยแฮะ
โอ้ฉันว่าฉันจะเปิดทีวีอ้าวโอ้โอ้โอ้ไม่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 โอ้โอ้
โอ้ว้าวว้าวว้าวส้วมดัน
โอ้โอ้บันนี่
ส้วมดันยายก็ส้วมดัน
โอ้โอ้โอ้ โอ้มัน
ส้วมดันน่ะ
ไม่ใช่ส้วมน่ะโอ้
มันคืออะไรเหรอ
เจ้า Seek นะสิโอ้โอ้บ้านยังขยับไม่หยุดเลย
บันนี่ก็คิดว่าส้วมดัน
โอ้บ้านที่เราเพิ่งจัดเมื่อตะกี้ พังสลายไปหมดแล้วน่ะเหลือแต่ซากนะบันนี่
ให้ตายแต่ต้องสร้างบ้านใหม่อีกแล้ว
โอ้บันนี่บ้านไม่ใช่พังธรรมดาตอนนี้ไฟลุกด้วยน่ะ
โอ้ไม่บ้านที่เราอุตส่าห์สร้างมาด้วยมือ
โอ้โอ้ดับไฟฉันว่าดับไฟก่อนนะดับไฟก่อน
ดับไฟต้องใช้อะไรอ่ะ
ดับไฟต้องใช้ถังดับเพลิงนะสิ
ใช้ลูกโป่งน้ำได้ไหม
ลูกโป่งน้ำก็น่าจะได้ไฟมันไม่เยอะนะโอเค
โอ้ตายแล้ว
ไฟดับหมดแล้ว
โอเคดีขึ้นหน่อยงั้นเราซ่อมบ้านกันดีกว่าไชเกิลผนังนี้ควรจะแปะตรงไหนเนาะ
เอ๊
นี่แปะ
สร้างปุ๊บก็ต้องซ่อมปั๊บ
แปะไว้ ซ่อมบ้านซ่อมบ้าน โอเค
เราสร้างบ้านเพื่อมาซ่อมเหรอเนี่ย
มีงบแค่นี้ก็แค่นี้ไปก่อนโอเคซ่อมซ่อมเฮ้ยบันนี้ไม่อยากซ่อมแล้วบันนี้ว่าอยู่ห้องนี้ห้องเดียวก็พอแล้วนะ
โอ้บันนี้ฉันก็ว่า
ไชเกิลคิดว่ายังไง
ของมันกระดกกระเดกกระดก
ว้าย
โอ้โอ้นี่ไงโอ้
บ้านอันตรายบ้านอันตราย
<laughs> บันนี่เธอยังเด้งไปเด้งมาอยู่เลยน่ะ
บ้านผีสิงแน่วันนี้ว่านะมันคือบ้านอันตรายไชเกิลนั่นไง
โอ้ โอ้โอ้โอ้ที่มันอันตรายฉันก็ว่าเพราะมันมีเจ้า Seek สิงอยู่ในบ้านแน่ๆเลย
ให้ตายเถอะก็พอแค่นี้ก็ดีกว่าบันนี้ว่าเรากลับบ้านที่จริงๆของเราดีกว่านะ
ฉันก็ว่างั้นแหละเลิกซ่อมได้แล้วแหละหลังนี้น่ะ